ช่างโจ้ครับวันนี้เดี๋ยวพามาดู คันนี้ เป็น GRsport นะมาดูว่าวันนี้ช่างจะพามาดูตัว ไฟ ไฟท้ายแบบ คาดเอวแบบยาวเนาะตัวนี้จะมีทั้งไฟ ไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกอยู่ ในตัวเดียวกันนะเดี๋ยวช่าง จะกลับกล้องแล้วก็ พาไปดูกัน อ่ะตัวนี้เวลาติดตั้งไปแล้วมันก็จะเป็นเป็นเส้นยาวนะครับเขาเรียกว่าเป็นเส้นยาวตัวนี้ จะลองเหยียบเบรกปุ๊บก็กดเบรกให้พี่ได้ไหม อ่านี่เวลาเรากดเบรกปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นยาวแบบนี้ ปล่อยเบรก เปิดไฟหรี่ นี่คือสถานะสองสถานะเนาะตอนนี้มันเป็นไฟหรี่นะครับตัวนี้ติด ถ้าสังเกตว่าถ้าตอนนี้มันเป็นไฟหรี่มันก็จะเป็นเส้นเส้นยาวๆเหมือนกันแต่ว่ามัน มันจะไม่สว่างมากนะก็จะเป็นสอง step ทั้ง เบรกทั้งหรี่อยู่ในดวงเดียวกันนะครับตอนกลางคืนจะสวยมากนี้ช่างถ่ายตอนกลางวันเนาะมันก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ลองเหยียบเบรกให้หน่อย ตอนเหยียบเบรกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ปล่อยเบรก ปลอดภัยกว่าแน่นอนนะครับตอนกลางคืนก็ จะเป็นเส้นยาวเหมือนรถพวกรถไฟฟ้าในปัจจุบันจะเป็นเส้นยาวแบบนั้นนะครับ โอเคปิดเลย ก็ถ้าใครอยากได้ใครสนใจตัวนี้เป็นแบบไม่ไม่ตัดต่อสายสามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับอยากได้ทักช่างมานะครับ